ถูกเชิญเทศนาสั่งสอนเป็นอาจารย์ใหญ่ของวงการคริสเตียนไทยเลยอะ
อื
เรียบร้อยเจอไปเรียบร้อยเอาลูกอายุ10
ม
กว่าขวบมาแฉเรียบร้อย
อืมเสร็จไอ้ท่านเรียบร้อย
แล้วก็บอกแล้วคราวนี้แล้วพอเอาลูกมานะกระแสตีกลับเลย แล้วคราวนี้พอผู้หญิงพูดมาเชื่อเนี่ยอาจารย์เขาก็มาหาฉันตั้งนานแล้ว แล้วก็ฉันก็แบบเป็นเมียเก็บอะไรเงี้ยซ่อนๆ แล้วอาจารย์แกก็ส่งเสียลูกส่งเสียอะไรอย่างนี้ตอนแรกๆก็ตอนที่อาจารย์แกส่งเสียแล้วก็ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ตอนหลังๆเนี่ยอาจารย์แบบอาจารย์จะไม่ส่งเสียแล้ว เขาก็อยู่ไม่ได้เขาเลยต้องออกมา อย่างเงี้ยเข้าใจปะ เรียบร้อย
แบบเรียบร้อยแม่งผู้หญิงจะโดนทุบหม้อข้าวแม่งรีบเลย
เรียบร้อย
ไม่ได้เว้ยต้องออกมาแฉ
แล้วไม่รู้จริงไม่จริงนะไม่รู้ผู้หญิงแม่งแบบ อาจจะแบล็กเมย์แต่อาจารย์ไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันถูกปะ ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็
อืม
เรื่องแบบนี้พอมึงพลาดแล้วอ่ะพอมึงพลาดแล้วนะมึงนะ ถ้าพลาดแล้วไม่ออกมาสารภาพนะแล้วปกปิดนะเรียบร้อยของเรื่องเรียบร้อย
เสร็จเสร็จ
มึงโดนแบล็กเมย์ตายห่าเลย
เสร็จเลย
เรื่องพวกนี้นะผมบอกให้นะนิด ทั้ง ศาสนิกเลยนะพวกอินฟลูเอนเซอร์อะไรนะเวลาคุณพลาดนะ ผมบอกให้นะออกมาสารภาพ
อืม
ออกมาสารภาพแล้วคราวนี้สังคมใช้โอกาสคุณไม่ให้โอกาสคุณอีกเรื่องนึงแต่ออกมาสารภาพ ปกปิดนะเรียบร้อย เรียบร้อยมึงอะ ติดคุกทั้งชีวิตอะเรียบร้อย ผมเองต้องระวังเลยพี่ชาผมเองเรื่องนี้โคตร
แต่โดยส่วนตัวนะ ถ้
ต้องระวัง
ากรณีคนไทยบ้านเมืองไทยเนี่ยเอากรณีบ้านเมืองไทยนะค่อนข้างให้โอกาสกับคนที่มันรู้ทันในการกระทำผิดนะในคำนี้
อืม <laughs>
ค่อนข้างจะให้โอกาสแล้วกันในคำนี้แล้วกัน
อย่างเรื่องเคสกรณีสีกากอล์ฟเนี่ยนะ มันมีท่านหนึ่งเนาะก็อ
อืม
อกโหนกระแสเลย บอกว่าเนี่ยสีกากอล์ฟเนี่ย วางยา เอาน้ำมาวางยาแล้วก็ยาสลบ แล้วก็ท่านก็ตื่นมาก็เปลือยเปล่าแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่พระรูปนี้นะออกมาเลยนะพี่ชานะออกมานะออกบอกว่า
อืม
เขาไม่ได้วางยา ผมพลาดเอง เป็นไงแมนไหม แมนนะ
แมน
แล้วสังคมนะแล้วสังคมแบบ ยกย่องเลยอ่ะให้อภัยอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะอย่างเงี้ยมันตีคุณต้อง คุณต้องเป็นให้เป็นอ่ะมันต้องเป็นอ่ะ อย่า
อ่านกระแสสังคมให้ออกอะว่ามันควรจะรับไม่รับถูกไหม
ใช่ใช่ต้องอ่านให้ออกว่าสังคมจะรับไม่รับอะไรเงี้ยต้องอ่านให้ออก ซึ่งแม่งเหนื่อยเรื่องพวกนี้แต่บอกเลยว่าเหนื่อยเรื่องพวกนี้ เหนื่อยจริง ต้องระวังนะผมบอกให้นะอินฟลูเอนเซอร์ศาสนา คือไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์ศาสนาเนี่ยไม่ว่าอย่างเป็นยังไงอย่างกรณีบางฟีดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกคุณต้องเข้าใจนะพวกคุณเนี่ย เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆอ่ะ ในศาสนิกคุณต้องเข้าใจแบบนี้นะคุณต้องเข้าใจนะคุณอย่า
อ่าอ่าจริงจริง
ignore ว่า ไม่มีปัญหานะไม่ใช่นะอย่างเช่นมีสาวๆคริสเตียนมาฟังผมพูดเงี้ย มันก็จะมีสาวๆคริสเตียนจำนวนหนึ่งที่ชอบ ฟังเราพูด
อ่า
เข้าใจป่ะแล้วพอเขาชอบฟังเราพูดเนี่ย แล้วคราวนี้แหละ เขาก็จะแบบชื่นชอบยกยอเราปอปั้นเราอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดนะเขาก็ชื่นชมเขาก็ชมเราจริงๆนะ แต่คราวนี้ มันจะไปไหนต่อหรือเปล่า
ต้องการมากกว่านั้นแล้ว
มันไม่อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างงี้อ่ะแบบอะไรเนี่ยเล่าให้ฟัง
requirement อาจจะมากกว่านั้น
อันนี้เคสตัวผมเองเลยนะอันนี้ส่วนตัวนะเล่าให้ฟังนะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกแฟนทิ้ง
อ่า
คือแฟนเนี่ยไปมีอะไรกับเขานะ และเขาถูกแฟนทิ้งแฟนไม่รับผิดชอบแฟนทิ้ง และน้องผู้หญิงคนนี้มาหาผมที่คอนโด แล้วก็มาเล่าให้ฟังว่าถูกแฟนทิ้ง ร้องห่มร้องไห้ใช่ไหมร้องห่มร้องไห้
อืม
ก็ปกตินะ แต่น้องเขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังประมาณตอนตีสอง อยู่ใต้คอนโดตีสอง
อืมอืมนี่เวลาผับเลิกเลย
มาหาเราตีสองใต้คอนโด แล้วก็เข้ามาร้องไห้ร้องไห้ปุ๊บนะ แล้วเข้ามาซบอกเรา <coughs> พี่ช้าว่ายากไหม
ยาก
ยาก กูบอกเลยว่ายาก ผมนะแบบ เฮีย
แต่ผมเคยผ่านมาเหมือนกันเลย
จังหวะนั้นนะ จังหวะนั้นนะถ้ากูจะไปต่อเนี่ยกูไปได้นะ
โอ้โหเขาจะไปต่อเลย
จังหวะนั้นนะ ถ้าจะไปต่อนะ
ไป
กูไปได้แน่นอนเลยอ่ะอย่างเช่นชวนนุ มันอยู่ใต้คอนโดถูกไหมก็ชวนน้องขึ้นห้องใช่ไหมเดี๋ยวไปพักผ่อนในห้องพี่นะอะไรเงี้ย
อ่า
ได้เลยโอเคเดี๋ยวไปพักห้องพี่นะ คืนนี้นอนห้องพี่ก็ได้ อย่างเงี้ยถ้าไปต่อนะ
อืม
ไปต่อไปได้นะ
นี่แหละ
เชี่ยโคตรยากบอกเลยโคตรยาก
ของหมาแก่พอหมาแก่แบบนี้แหละผมใช้ประจำ
โคตรยากแล้วมันมาถึงที่อ่ะ <coughs> มันมาถึงที่ เข้าใจป่ะแล้วตอนนั้นคือเราก็โสดมาถึงที่ยังไม่มีเมีย
เออ
มาถึงที่โอ้โห แล้ววันนั้นนะถ้าผมพลาดไปนะ พี่ชาจะไม่เจออานัทณวันนี้นะ จะไม่เจอ
อ่าทำไมอ่ะ
มันจะหายจากวงการนี้ไปเลยนะ คือมันจะหายไปเลยอ่ะพี่ชาจะมาแบบนี้พี่ชาจะยืนตรงนี้ไม่ได้แล้วอ่ะมันยืนเพราะมันเป็นชนะติดหลังพี่ชาไปแล้ว
อืม อืม
มันยืนแบบนี้ไม่ได้มันจะทำสอนอะไรมันเวลาคุณสอนอะไรคุณจะแบบมันเป็นติดในใจคุณ
อ๋อว่ากูไม่คีนเออมันคือต่อให้ไม่มีใครรู้เนี่ยเรารู้ถูกไหม
และก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นและเราไม่รู้ผู้หญิงคนนี้จะออกมาแฉเราเมื่อไหร่
อื
เข้าใจปะ
ม
เราไม่รู้
อย่างนั้นไม่ได้
ว่าผู้หญิงคนนี้จะออกมาแฉเราเมื่อไหร่เราไม่รู้
งั้นผมเป็นไม่ได้แล้วพี่สมเนี่ยผมเป็นอะไรไม่ได้เลยทางศาสนาเหี้ยผมโดนแน่ๆการันตีเลยอะ
เรื่องพวกนี้ ยากยาก คือ ไม่ง่ายไม่คือถ้าเกิดคุณจะทำงานศาสนาเนี่ย คุณต้องคลีนนะแต่พวกนี้เนี่ยผมคลีนนะผมก็มีไม่คลีนผมมีบางอย่างที่ผมไม่คลีนนะ แต่
อ่า
เพื่อเสียงเดียวผมแต่เพียงแต่ผมในสารภาพ
อ่า
ตอนเด็กๆอ่ะ17 18ตั้งแต่พิชาเราก็เคยพลาดถูกไหมเรื่องพวกนี้ถูกปะเรื่องเพศเราก็เคยพลาด
โอ้ย ผู้บันเทิง
ถูกไหมเราเคยพลาดแต่ พอเราพลาดเรายืดอกรับสารภาพ ครับผมพลาดนั่นคืออดีตอะไรเงี้ย
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเด็กอ่ะ18 19คุณจะเอาอะไรกับเด็กๆอ่ะ
เออมันคาดหวังอะไร
อะไรอย่างเงี้ยนะก็ตามนี้
เนอะ ตามนั้นครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าเออผมเองก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้เว้ยทั้งที่ ได้กระทำและทั้งที่ไม่ได้กระทำนี่คำนี้ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าโอ้โหกูแบบกูทำทุกไฟอันนี้ก็ไม่ใช่ต้องบอกว่า
อืมอืมอืม
มีทั้งกรณีที่ได้กระทำและไม่ได้
คือไอ้เคสที่เราชนะก็มีเคสเราแพ้ก็มีมนุษย์เราอะใช่ไหม
เออเคสที่แบบว่าเออชนะมาได้อะไรอย่างนี้ก็มี
เวลาถูกทดลองแบบเนี้ยมันมีหมดแล้วมันก็มี
พ่ายแพ้สิ้นท่าก็มีงั้นผมไม่ได้นะพี่ได้ผมทำงานแบบ
อืม อ่า
ศาสนาเนี่ยเฮียกูว่ากูโดนแฉแน่ๆเลย โอ้โหเพียบอะเฮียดักเลยดักผมนั่งคิดอยู่
พี่ป๊อกบอกว่า พี่ป๊อกไม่เคยพลาดพี่ป๊อกซื้อกิน
อ่า
<laughs> จริงๆเรื่องพวกนี้นะ เรื่องพวกนี้นะอันตรายมากจริงและพวกนี้เนี่ยพลาดแล้วนะผมบอกเลยนะโหพี่ชากลับมาโคตรยากเลยมึงยากที่ผาย ยากมาก
ผมว่าพระหลายๆรูปก็นั่นแหละก็เฟดไปแล้วล่ะ แล้วก็ตามเงื่อนไขครับตามเงื่อนไขทรัพย์สินใดที่อยู่ในบัญชีของบุคคลคนนั้นก็คงเป็นของบุคคลคนนั้นครับดังนั้นเนี่ย เงินบริจาคส่วนตัวของท่านเกจิทั้งหลายเนี่ยก็ จะเป็นเงินของท่านตามกฎหมายนะครับ
ๆหรือเผลอเกจิแกอาจจะตั้งใจพลาดไป
ไม่รู้เว้ย
พอศึกปุ๊บอ้าวเป็นเงินกู20 ล้าน50 ล้านกูตั้งใจพลาดอย่างนี้ป่ะ
ใช่ แต่มันก็แต่ว่ากฎหมายมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วไงคือพระมันก็ยังเป็นบุคคลอยู่ไงพี่นะเข้าใจไหมแล้วพอมีทรัพย์สินในบุคคลเนี่ยแล้วตรวจแล้วว่าได้รับมาโดยเสน่หาแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอ่ะ ก็ต้องได้ดิวะ จะไปตีความให้เรื่องพวกนี้แม่งกลายไปเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแบบ
อันนี้เรียบร้อย
ต้องเสียภาษีรายได้อะไรเงี้ยมันก็ตลก
อืม
จะขนาดนั้นอะไรนะไอ้สายธุรกิจเนี่ยมันมีเรือยอชต์ด้วยพี่นะมันมีเรือยอชต์ แม่งมีเครื่องบินหนูแม่งมีคุกส่วนตัวโอ้โหสุดยอด ดูเองกลับมายากของพวกนี้
ผมเคยเจอผมเจอแบบนี้มาเยอะบางทีแต่ผมเจอในวงการคริสเตียนไงผมไม่เคยผมคือผมคุกคีกับการคริสเตียนใช่ไหม ผมก็เห็นแบบนี้มาเยอะไงเห็นแล้วแบบ เห็นแล้วบางทีนะ
คือวงการพระเดี๋ยวนี้สมัยนี้มัน character มันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วใช่ไหมคือ ครอบครัวบางครอบครัวเนี่ย ก็สนิทสนมเนื่องจากว่ามีญาติหรือใครบวชอยู่ในนั้นแล้ว มันก็ติดต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหมเป็นลูกโซ่อ่ะแล้วใครจะไปหาผลประโยชน์อะไรก็
ก็ว่ากันไป
จะเป็นอีกเรื่องนึงแหละ
อืม โอ้ใช่ผมเล่าวงการคริสเตียนนะทั้งไทยทั้งเทศนะพี่ชาพี่ฟ้าชาฟังแล้วแบบ ถ้าแพทจะได้ฟังอ่ะบางทีมันท้อใจนะ เย้ยมาอยู่
ท้อใจ เหี้ยหนักนะ
ท้อบางทีฟังแล้วมันท้อ ฟังนะแบบโอ้โห คือมันท้อจริงๆผมฟังอย่างกรณีของเสียกากอบเนี่ยผมฟังชาวบ้านพูดอะชาวบ้านให้สัมภาษณ์อะ แบบ มันก็ท้ออะมีคนหนึ่งอะในการของกระแสอะเขาเอาผู้ใหญ่บ้านมาเอาผู้ใหญ่บ้านมาสัมภาษณ์อะ เออฟังก็ท้อใจแทนแกนะแม่งพระแม่งเลวอะไรเงี้ย ไม่กล้าเข้าวัดเลยวัดก็แบบอะไรเงี้ยโอ้เยอะแยะมากมายแล้วก็โอ้โหเยอะ นี้
แล้วแม่งตัว top top วงการทั้งนั้นนี่ไม่อยากจะบอกเลยโอ้โหมึงเล่นตัว top ทั้งนั้น
ใช่ใช่
วัดมึงเนี่ยโอ้โหวัดแบบ top 100 อ่ะ top 100 chart in Thailand ทั้งนั้นอ่ะโอ้โหมึงแม่งแบบ
ใช่ใช่
ยอดเยี่ยมจริง
แล้วเงินถวายเท่าไหร่เงินถวายเท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ ใช้คำนี้เลยว่าเอาแค่วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยไข่วันละกี่หมื่นใบ ที่ต้องเซ่นสังเวยไปขายให้กับหลวงพ่อเนี่ย
ใช่
ขี้วันละกี่หมื่น นั่นแหละตามนั่นแหละก็ ดูแลกันเอาเองเว้ย
น่าสงสารศาสนิกแหละที่ไปเชื่ออะไรเงี้ย
ก็ตามนั้นแต่ผมก็มองว่าแทนที่มึงจะไปออกกฎเพิ่มเติมบ้าบอคอแตกมึงก็ให้ความรู้พวกเหยื่อไป อะไรที่มัน ลงโทษทางกฎหมายได้ก็ลงโทษไปเรื่องความเชื่อพูดยาก เหมือนถามรักคุณเท่าไหร่รักคุณเท่าฟ้าไอ้ห่า รู้เว้ยคุยกันเอาเองของพวกนี้
เมื่อก่อนแต่ไทยมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะ พระหลายรูปนะเห็นไหม
บอย มีอยู่เรื่อยๆทำอย่างนี้มีอยู่เรื่อยๆ
ก็ไม่เข็ดนะ
คือโดยมากพระดังๆอ่ะมันมีผู้หญิงเข้าหาอยู่แล้วเหมือนที่บอกว่าขบวนการนารีพิฆาตอ่ะเข้าใจไหมมันมีอยู่แล้ว
ใช่คุณก็จะ คุณต้องใช่
แต่ทีนี้คือกว่าคุณจะเป็นพระระดับนี้ได้คุณก็ต้องสะสมบารมีมา ประมาณหนึ่งถูกไหมหมายถึงว่าก็ต้องมีพรรษาจำนวนหนึ่ง พบเจอคนมาจำนวนหนึ่งมีประสบการณ์ในชีวิตมาจำนวนหนึ่งไงทีเนี้ยมึงพลาดเองก็ไม่ควรจะเป็นข้ออ้าง แต่ช่างมันเถอะผมรู้สึกว่า ช่วงนี้ secular state ใช้คำว่าไงอย่าใช้คำว่า secular state ใช้คำว่าคุณอู๋ก็ฮอตขึ้นเพราะคุณอู๋ค่อนข้างเห็นด้วยไปกับทำ ไม่รู้แกเห็นด้วยกับผมไหมวะแต่ผมมองว่าแบบ เวลามึงจะแก้ปัญหาอะไรเรื่องพวกนี้มึงก็จะออกกฎหมายเพิ่มอีกแล้ว พวกมึงมีกฎหมายใช้กันไม่พอเหรอ
อืมอืมอืม ใช่อันนี้เห็นด้วยคุณอู๋
ผมก็เห็นด้วยกับการแบบว่า แก่ความเชื่อพวกมึงสั่นคลอนพวกมึงก็เรียนรู้ถึงประสบการณ์พวกนี้ไปสิวะมึงจะมาออกกฎหมาย เพียงเพื่อความเชื่อของมึงมันสั่นคลอนทำไมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยผมก็มองไปทางนั้น ผม ไม่รู้อ่ะแต่คนพุทธมันก็ตามนั้นแหละเวลาถาม ชอบอยากได้ secular state ไหมอยากได้แล้วเนี่ยยักยอกเงินวัดไปถ้าเนี่ยใครต้องดูแลสำนักพุทธยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากนะยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมกว่านี้แล้ว
แล้วนั่งฟังโหนกระแสตอนที่สองนะ นั่งฟังบอกว่าเนี่ยเรากำลังร่างกฎหมาย
อืม
และทางดรหมีนะ เนี่ยให้ไปดูกฎหมายของประเทศลาวกับพม่าได้เลยนะไปเอาแบบเอาโครงแบบกับไปเนี่ยดูลาวเนี่ยไม่ได้นะทำอย่างเงี้ยเนี่ยมีพสพกับพระเนี่ยต้องโดนจำคุกโดนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดูพม่านี่ไม่ได้นะจะไปต่อว่าศาสดานี้ไม่ได้เลยนะ ต้องมีโทษปรับอะไรเงี้ย จะไป คราวนี้ไอ้คนที่มาจาก สำนักพุทธก็พูดต่อเลย
แหมเป็นประเทศที่เจริญแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ
เออแล้วก็พูดต่อว่าเนี่ยไม่แค่นั้นนะเราจะจัดการกับพวกพระที่ เอ่อ ปลุกเสกใบหวยด้วยอะไรเงี้ย อยากจะดูจังเลยว่ากฎหมายนี่มันจะผ่านได้ไหมอยากรู้จังเลย
แหมเหมาะสมควรกับการเป็นประเทศเจริญแล้วจังเลยนะครับแหม
หยิบอะไรหยิบพม่ากับลาวมาใช่ไหม
อีเหี้ยผมแบบโอ้โห คือนั่นแหละ
ให้เราเอากฎหมายเหมือนพม่ากับลาวอย่างเงี้ย
คือแล้วผมมองว่าสั่ง
แล้วก็พูดต่อนะ กฎหมายของเขาเนี่ยมีความก้าวหน้านะกฎหมายเราล้าหลัง กูคิดในใจนะไม่ใช่หรอกกฎหมายเขาว่าล้าหลัง
มึงอยากจะล้าหลังไปอีก
มึงอะกำลังจะนำเสนอให้เรากฎหมายเขาให้กฎหมายเราล้าหลังเหมือนเขาเงี้ยเหรอ
นั่นเหรอผมนั่งฟังแล้วผมก็แบบไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
คือสุดท้ายแล้วไอ้ความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งนี่มึงเดือดร้อนอะไรขนาดนี้วะมึงก็เรียนรู้ถึงความเสียหายด้วยตัวมึงเองสิวะ
แต่คุณอู๋พูดดีนะคุณอู๋พูดบอกว่า ถ้าเกิดมีสีกา ไปปะพึมพึมกับบาทหลวงคาทอลิกเนี่ย ต้องผิดกฎหมายไทยด้วยไหม นี่คุณอู๋
อ่า
ก็เนี่ยบาทหลวงของคาทอลิกเขาก็ห้ามมีพ่อสพนะ ถูกไหม เออเงี้ยคุณจะ
อืมอืม
เอากฎหมายไทยไปครอบคลุมเขาด้วยไหม อะไรเงี้ยเออคุณอู๋พูดดีนะผมฟังคุณอู๋เป็นคุณอู๋ไม่เก่งนะพวกนี้นะแกเก่ง
คุณ พูดน่าแต่ใจ อ่า
เรื่องหาตัวอย่างเงี้ยเก่งไม่เก่ง
อันนั้นช่วงนี้ก็ได้ดีกันไปก็ดีแล้วมีคนฟังอะไรพวกนู้นขึ้นจะได้มีแบบหุ่นฟางก็ตัว
มีอะไรฟังจะได้มีอะไรฟังห้องเปิดจะได้มีอะไรฟัง
ไม่ได้มีอะไรฟังเลยไม่คิดอะไรหรอก
เออจะได้มีอะไรฟังดีกว่าคนแม่งนั่ง ไม่มี topic พูดคุย
หน้าที่ไอ้ช้าเนี่ยผม คิดว่าการต่อต้านไม่รู้นะโดยส่วนตัวนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะใครอยากด่ามาด่าเลยนะคือแบบการต่อต้านการต่อต้านเรื่องอายุไอชา
อืม
แล้วมันทำให้ตัวเองดูฉลาดขึ้นยังไง ไม่รู้อ่ะผมแค่รู้สึกว่าเอเจมันภูมิใจกับเรื่องเนี้ยซึ่งสำหรับผมแม่งอย่างอื่นมีเยอะแยะ
นี่เดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวผมเห็นเมื่อวานเขาคุยกันเรื่องนี้แล้วนะเรื่องอัลเลาะห์ตกเลขกันนะเขาเอามาคุยแล้วนะ
อ๋อไอ้เหี้ยผมเห็นแม่งมีตัวเลขชาร์ตเศษส่วนหาอะไรก็ไม่รู้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอออันนี้ต้องบอกว่าผมภาคภูมิใจนะ
เห็นอยู่ แวบๆยี่มันไปคิดกันเลขไปเลขคิดเลขกันจริงจังเลยเว้ยเนี่ยคนมัน
เอออันนี้ผมภาคภูมิใจนะ
แล้วบางแจกมันบอกมีอะไรนะโอ้เนี่ยผมเพิ่งประชุมมาคือแบบอะไรวะคอนเทนต์พวกมึงมีการประชุมด้วยเหรอเนี่ยยี่ไม่น่าเชื่อ
แล้วเขาก็ถามว่าใครเล่นเรื่องนี้คนแรก สงสัยเป็นด็อกเตอร์อนัทแน่เลย
เฮ้ย แม่งโดนเหี้ย
เรื่องนี้มันมีอยู่แล้วเมืองนอกก็มีอยู่แล้วเข้าใจว่าเพียงแต่ว่าผมก็ไปเอามาแค่นี้เอง
ใช้คำว่าอะไรนะถ้าเกิดให้โจมตีอิสลามเหรอแม่งไม่รู้ว่า ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะพอหรือเปล่าเลย
ใช่ใช่เยอะผมบอกเลยนะเนี่ยผมบอกให้นะ
แม่ งเยอะจัด
ผมบอกให้นะ ผมตามเพจของ เอ็กมุสลิมเนี่ยอยู่ประมาณสัก10 กว่าเพจได้นะเข้าใจปะ
ผู้เหี้ยเยอะที่ไหน
แล้วเราก็นั่งฟังอ่ะเข้าใจพี่ชานั่งฟังอ่ะ โอ้โหแม่งแบบเยอะมากอ่ะพี่ชามันเยอะมาก เพียงแต่กูจะเล่นไม่เล่นแค่นี้เองกูจะเอามาเล่นไม่เล่นแค่นี้เองมันเยอะมาก
กลายเป็นว่าแม่ง
ใช่
ไม่รู้อายุไขจะพอหรือเปล่าเลยทีนี้
และงาน X แม่งเยอะมากโอ้โหงาน X แม่ง ไม่รู้แม่งจะเอามาจากไหนเนี่ยงาน X นะมันไปขุดหามาพวก X มันเก่ง
เนี่ยก็ไปชมมันเนี่ย มีอะไรมาอะไรมีอะไร